ฮาเลลูยา เอเมนนะครับ ก็ขออนุญาต แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่6ข้อ1ถึง8ครับ อิสยาห์บทที่6ข้อ1ถึง8ครับ อิสยาห์บทที่6ข้อ1ถึง8ก็บอกว่า ในปีที่กษัตริย์อุสยาห์สิ้นพระชนม์ ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับณที่นั่งสูง และเทิดทูนขึ้น และชายฉลองพระองค์ ของพระองค์ก็เต็มใน พระวิหาร เหนือ พระองค์มีเสราฟิมยืนอยู่ แต่ละคนแต่ละตนมีปีก6ปีก ใช้2ปีกบังหน้าและ2ปีกคลุมเท้าด้วย2และด้วย2ปีก บินไป ต่างก็ ร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าจอมโยธาแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยสง่าราศีของพระองค์ และรากฐานของธรณีประตูทั้งหลายก็สั่นสะเทือนด้วยเสียงของผู้ร้องและพระนิเวศก็มีควันเต็มไปหมด และข้าพเจ้า ว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากไม่สะอาดและข้าพเจ้าอาศัยอยู่ในหมู่ชนชาติที่ริมฝีปากไม่สะอาดเพราะในตาข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือพระเยโฮวาจอมโยธา แล้วตนหนึ่งในเสราฟิมมาหาข้าพเจ้าในมือมีฐานเพลิงซึ่งเอาคีม มาจากแท่นบูชาแล้วเขาถูกต้องปากข้าพเจ้าพูดว่าดูเถิดสิ่งนี้ได้ถูกต้องริมฝีปากของเจ้าแล้วความชั่วของเจ้าก็ถูกยกขึ้นและเจ้าก็รับ การลบมลทินบาป ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราจะใช้ผู้ใดไป และผู้ใดจะไปแทนเราแล้วข้าพเจ้าทูลว่าข้าพเจ้า นี่แหละพระเจ้าข้าข้าพเจ้านี่พระเจ้าข้าขอทรงใช้ข้าพระองค์ไปเถิดให้เราอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระเจ้าเมตตา ให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าการทรงเรียกของพระเจ้าเกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายแล้วขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายที่เราจะรักษาการทรงเลือกและการทรงเรียกนี้ให้อยู่ท่ามกลางชีวิตของเราตลอดไปสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่6ข้อ1ถึง8ครับวันนี้อาจารย์จะแบ่งปันในเรื่องถวายตัวอย่างไรให้การเจิมคงอยู่ตลอดไป ถวายตัวอย่างไรให้การเจิมคงอยู่ตลอดไปนะครับ องค์คำเทศนี้เขียนเมื่อตี 4:30ที่ผ่านมานี้เองเพราะว่าได้รับคำเทศได้รับพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้จากอาจารย์มัทธิวเมื่อคืนวันที่2ที่ผ่านมานะครับ อิสยาห์นะครับเป็นผู้เผยพระวจนะ ที่อยู่ใน รัชกาลอุซียานะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ครอบครองอยู่ในตอนนั้น อิสยาห์เป็นผู้เผยพระวจนะในราชสำนักของกษัตริย์อุซียาห์ ท่านเองเนี่ย ถูกโลกกลืนตอนนั้นนี่ถูกโลกกลืนนะครับพี่น้องครับ อาจจะเป็นด้วยตำแหน่ง ด้วยหน้าที่ด้วย ทรัพย์สินเงินทองหรือว่า ความสะดวกสบายหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ทำให้พระเจ้านั้น เงียบตั้งแต่บทที่1นะครับจนกระทั่งมาถึงบทที่6พระเจ้าถึงจะสำแดงพระสิริของพระองค์ให้อิสยาห์ได้เห็น อิสยาห์ได้เห็น เพราะฉะนั้นวันนี้ข้าพเจ้าจึงอยากจะ แบ่งปันในเรื่องของ ถวายตัวอย่างไรให้การเจิมคงอยู่ตลอดไป ครับเนาะให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนพี่น้องครับ สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้ ที่เราทั้งหลายจะรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง เลือกเราและเรียกเราอย่างแท้จริงในการที่จะถวายตัวเป็นทาสและเป็นทาสีต่อพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายที่เรานั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับการเจิมและคงอยู่ตลอดไป สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ การถวายตัวนะครับในช่วงที่ผ่านมาช่วงค่ายที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสได้ถวายตัวกับพระเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ข้าพเจ้าจึงอยากจะแบ่งปันว่าถวายตัวอย่างไร ให้ได้รับการเจิมคงอยู่ตลอดไปฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าประการที่หนึ่งนะครับ ต้องได้รับการสำแดงที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับ ต้องได้รับการสำแดงที่มาจากพระเจ้า อิสยาห์นั้นได้รับการสำแดงที่มาจากพระเจ้าครับ ในข้อหนึ่งบอกว่าในปีที่กษัตริย์อุซียาสิ้นพระชนม์ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับณที่นั่งสูง และเทิดทูนขึ้นและชายฉลองของพระองค์เต็มพระวิหาร นะครับ นั่นคือการสำแดงของพระเจ้า ที่อยู่เหนือชีวิตของ อิสยาห์ พี่น้องครับการสำแดงของพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของเรามีอะไรบ้างครับพี่น้องครับ มีเยอะไปหมดเลยใช่ไหมครับถ้าเรารับใช้พระเจ้าและเราแสวงหาพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเราจะเห็นการสำแดงของพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของเรานั้น อยู่ตลอดทุกย่างก้าวที่เราดำเนินไปพี่น้อง การสำแดงของพระเจ้าอาจจะมาจากผู้นำ ในการท้าทายเรา การสำแดงของพระเจ้าอาจจะมาจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของเรา ให้เราย้อนระลึกถึง ให้เราได้พึงระลึกถึงว่าการสำแดงของพระเจ้าครั้งล่าสุดท่ามกลางชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไร ให้เรายึดถือตรงนั้นและกระทำ ตรงนั้นก่อนพี่น้องครับ ให้กระทำตรงนั้นก่อนเพราะว่านั่นคือการสำแดงที่มาจากพระเจ้าและอย่างน้อยที่สุดให้เราปรึกษาผู้นำ รับการปรึกษาอยู่ตลอดเวลาว่านี่คือใช่การสำแดงที่มาจากพระเจ้าจริงหรือเปล่าพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษากับพี่เลี้ยงปรึกษากับหัวหน้าแขวงปรึกษากับผู้นำสูงสุดหรือว่าใครยังไงก็แล้วแต่ข้าพเจ้าเองเนี่ย ปรึกษาอาจารย์อำนวยกับอาจารย์กลัดอยู่ตลอด เวลาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการรับใช้พระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าพเจ้าจึง ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะครับที่พระเจ้านั้นได้ทรงโปรดสำแดงให้ข้าพเจ้าได้เห็นถึงอยู่ตลอดเวลามีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับข้าพเจ้าก็ รับใช้พระเจ้าอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับซึ่งอาจารย์ไก่นะครับอาจารย์กลัดได้มอบหมายให้ข้าพเจ้านั้นได้ ไปรับใช้พระเจ้าที่จังหวัดลำปางก็จากเชียงใหม่ไปลำปางก็100กว่าโลพี่น้องครับ150โลก็สบายๆนะครับ ทุกๆวันเสาร์ข้าพเจ้าก็ไปนะครับใช้เวลาประมาณ1ปีพี่น้องครับ พระเจ้าสำแดงผ่านอาจารย์กลัดว่าจะต้องไป ครับข้าพเจ้าก็ไปใช้เวลา1ปีก็ไป นั่งเป็นหัวหลักหัวตอพี่น้องครับไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับตอนเย็นก็ไปนั่งเฝ้าเขา ให้ซ้อมนมัสการและหลังจากนั้นก็สอนเขาในเรื่องของ การนมัสการพระเจ้าว่าเป็นยังไงตื่นเช้ามาก็จัดระเบียบในเรื่องของตื่นเช้ามาวันอาทิตย์นะครับ จัดระเบียบในเรื่องของการ ท้าทายคนให้ลุกขึ้นมาอธิษฐานเช้านะครับรวมไปถึงการจัดตั้งคนเพื่อนำกลุ่มอธิษฐานเช้าจัดตั้งจัดระเบียบคริสตจักรทุกอย่างพี่น้องครับข้าพเจ้าก็ทำแล้วก็ใช้ความรักของพระเจ้าไปด้วยนะครับทำให้ตลอดระยะเวลากว่า1ปีที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าพี่น้องครับไม่สูญเปล่านะครับพี่น้องลำปางเกิดการฟื้นฟูเกิดการฮึกเหิมเกิด การแตกกระจายออกไปในการรับใช้พระเจ้ากันตามมุมต่างๆพี่น้องครับ นะครับมีหลายๆคนถามว่าอาจารย์ทำอย่างไรข้าพเจ้าก็หันไปดูพี่น้องลำปาง แล้วก็ดูเขาหลายๆคนที่เป็นทีมงานหลักข้าพเจ้าก็บอกว่าข้าพเจ้าแทบไม่ทำอะไรเลยนอกจากอธิษฐานเผื่อแล้วไปอยู่ท่ามกลางเขาเท่านั้นแหละแล้วก็อยู่กับเขาด้วยความรัก เท่านั้นแหละครับ แล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมาพระเจ้าก็สำแดง ให้ข้าพเจ้าได้เห็นอีกนะครับว่า อาจารย์เปาโลนะครับเห็น ชาวมาซิโดเนียอยู่ <laughs> นะครับมาซิโดเนียอยู่พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ก็ผุดขึ้นมาในใจของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไปปรึกษา อาจารย์กลัดว่าจะทำยังไงต่ออาจารย์กลัดก็บอกว่าให้ ไปรับใช้พระเจ้าต่อที่ชุมชนทิพเนตรที่เชียงใหม่นะครับข้าพเจ้าก็ไปนะครับข้าพเจ้าก็ไปรับใช้พระเจ้าตรงนั้น ระยะหนึ่งประมาณสัก 2-3 เดือนและสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าก็ ให้ข้าพเจ้าได้ไป วังเหนือพี่น้องครับซึ่งไกลจากบ้านข้าพเจ้าไปอีกนะครับจะต้องผ่านไปจังหวัดเชียงรายแล้วข้ามจากเวียงป่าเป้าเชียงรายเนี่ยไปลำปางเป็นส่วนหนึ่งของ อำเภอหนึ่งที่อยู่ติดจังหวัดเชียงรายของจังหวัดลำปางพี่น้องครับ ก็ไปที่นั่นประมาณสัก ภรรยาของข้าพเจ้าเนี่ยก็ผูกพันตัวหรือว่าใช้เวลากับพี่น้องที่นั่นประมาณเกือบปีมาแล้วครับ และหลังจากที่ข้าพเจ้าไปตรงนั้นด้วยเหมือนกันเนี่ย เราก็มีเป้าหมายและก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่อยู่ที่นั่นด้วยกันและเราก็มีความหวังว่าเราจะเปิดคริสตจักรที่นั่นขอบคุณพระเจ้าครับ ที่ ตลอดระยะเวลาของการสำแดงของพระเจ้าที่ผ่านมา CVC นะครับ ทำให้ข้าพเจ้าได้รู้ว่าการบุกเบิกออกไปนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไปถ้าเกิดว่าเราจะไปในนามของพระเจ้านะครับทำให้ ศูนย์สร้างสรรค์คริสตจักร แห่งนิมิตวังเหนือจะเปิดตัวขึ้นในวันที่ 6 สิงหาคมที่จะถึงนี้ขอบคุณพระเจ้าแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วยนะครับยังคงมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องกระทำนะครับให้คริสตจักร หรือว่าศูนย์สร้างสรรค์ชีวิตที่วังเหนือนั้นเกิดขึ้นได้อย่าง เป็นรูปธรรมและก็ คงถาวรตลอดไปครับนี่คือการสำแดงที่มาจากพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของข้าพเจ้าและการสำแดงพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของพี่น้องมีอะไรบ้างพี่น้องได้ ระลึกถึงและก็นำเอาการสำแดงนั้นไปปรึกษาผู้นำนะครับอย่าทึกทักว่าการสำแดงเหล่านั้น1 2 3 4นั้นเป็นมาจากพระเจ้านะครับบางทีบางครั้งเราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้เนาะนะครับนอกจากจะมีการสำแดงที่มาจากพระเจ้าในอิสยาห์บทที่6ข้อ1แล้วนะครับ ผู้ที่ได้รับการสำแดงต้องกลับใจใหม่พี่น้องครับ ต้องกลับใจใหม่ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับอิสยาห์นั้น ได้ถูกโลกกลืนนะครับ ในข้อที่5นะครับ อิสยาห์บอกเลยนะครับว่าอิสยาห์เห็นกษัตริย์ เห็นกษัตริย์ในตอนนั้นคือพระเยโฮวาจอมโยธาพี่น้องครับ คือเห็นกษัตริย์เป็นพระเจ้าเลยนะครับข้อ5บอกว่าไงครับและข้าพเจ้า ว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากไม่สะอาดและข้าพเจ้าอาศัยอยู่ในหมู่ชนชาติที่ริมฝีปากไม่สะอาดเพราะในตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือพระเยโฮวาจอมโยธาพี่น้อง กษัตริย์อุสยาในตอนนั้นก็อาจจะเป็นกษัตริย์ที่ดูแลชีวิตของอิสยาห์อย่างดีเพราะว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับทำให้ อิสยาห์นั้นตกอยู่ภายใต้การดูแลของกษัตริย์อุสยาห์ซึ่งอาจจะไม่แปลกใจอะไรนะครับแต่อิสยาห์นั้นจะต้องเทคตัวออกมานะครับ ให้การเจิมของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางชีวิตของเขาเพราะฉะนั้น เมื่อพระเจ้าสำแดงต่ออิสยาห์ ท่าทีของอิสยาห์ที่มีต่อ สถานการณ์ณเวลานั้นก็คือการกลับใจใหม่พี่น้องครับ อิสยาห์บอกว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าวิบัติแก่ข้าพเจ้า ฮาเลลูยา เราต้องกลับใจใหม่หลายเรื่องพี่น้องครับในสิ่งที่เราทำ บางทีบางครั้งเรารับใช้พระเจ้าอยู่นะครับเราอาจจะรับใช้พระเจ้าด้วยอะไรครับความหยิ่งพี่น้องครับ1 2 3 4เราอาจจะหยิ่งเราโอ้ยไปบุกเบิกเราไปทำอะไรสารพัดนะครับอย่าให้ความหยิ่งเกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของเราอย่าให้เงินทองอย่าให้การชม นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของเราให้เราแสวงหาคำหนุนน้ำใจเท่านั้นพี่น้องครับหนุนน้ำใจนี่รับได้นะครับแต่ชมนี้ อย่ารับมาเลยครับพี่น้องครับบางทีบางครั้งมันอาจจะทำให้เรานั้นเหินห่างจากหลักการในการบุกเบิกก็อาจจะเป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราต้องกลับใจใหม่เหมือนดังอิสยาห์กลับใจใหม่ในข้อที่5นะครับข้าพเจ้าเองเนี่ยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งข้าพเจ้า ไปพูดคุยกับลูกแกะว่าเราจะไปบุกเบิก จังหวัดหนึ่งพี่น้องครับ <laughs> จังหวัดหนึ่งแล้วก็ กำลังจะเตรียมทีมกันแล้วก็ไปปรึกษาผู้นำว่า ขออนุญาตไหมครับพี่น้องครับขออนุญาตไปบุกเบิกจังหวัดนี้ นะครับโดยที่ว่าผู้นำยังไม่ได้บอกให้เราไปพี่น้องครับเห็นไหมครับเล็กนิดเดียวเป็นเส้นบางๆนะครับ ผู้นำไม่ได้บอกให้เราไปแต่เราอาสาตัวเองพี่น้องครับเราอาสาตัวเอง นะครับก็ไปบอกกับผู้นำผู้นำก็เห็นว่าเราอาสาตัวเนาะ นะครับผู้นำก็อนุญาตพี่น้องครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้มาจาก พระเจ้าครับ เราอาสาตัวไปเองข้าพเจ้าก็ไปปรึกษากับผู้นำจังหวัดท่านนั้น ผู้นำจังหวัดท่านนั้นก็ออกอาการ ฮึดฮัด มันได้ด้วยเหรืออาจารย์มันทำได้ด้วยเหรือครับอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนกับเป็นการต่อต้านข้าพเจ้าก็เสียใจในพระเจ้านะครับว่าทำไมข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้ามาตั้งนานแล้วตั้ง20ปีแล้วทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าทั้งๆที่ข้าพเจ้าก็ปรารถนาอยากจะรับใช้พระเจ้านะครับแล้วก็ปรารถนาอยากจะไปแจกแผ่นปลิวปรารถนาอยากจะไปปลูกคริสตจักรด้วยกันกับอาจารย์ที่เป็นผู้นำจังหวัด และแล้วพระเจ้าก็มาบอกว่า จริงๆแล้วไม่ใช่มาจากพระองค์ พระองค์จะทรงเป็นผู้ที่เป็น ผู้บังคับบัญชาเพราะว่างานพันธกิจเป็นงานของพระองค์ ไม่ใช่งานของเราพี่น้องครับเราเป็นเพียงแค่ผู้รับสารและทำ ตามน้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้าเท่านั้น นะครับข้าพเจ้าจึงขอบคุณพระเจ้าและข้าพเจ้าก็อยู่ท่ามกลาง ความโศกเศร้านั้นสักระยะหนึ่งแล้วข้าพเจ้าก็กลับใจพี่น้องครับกลับใจและขอโทษพระเจ้าและขอโทษอาจารย์ผู้ที่เป็นผู้นำจังหวัดท่านนั้นนะครับแล้วก็ข้าพเจ้าก็ไปต่อพี่น้องครับและขอ คำปรึกษาจากอาจารย์กลัดอาจารย์อำนวยว่าข้าพเจ้าจะเดินไปยังไงข้าพเจ้าจะทำยังไงนะครับข้าพเจ้าจะทำอะไรยังไงอาจารย์ก็ให้1 2 3 4ที่ข้าพเจ้าจะทำและข้าพเจ้าก็เดินตามนั้นจนกระทั่งถึงเวลานี้นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับใจต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงครับ เราต้องกลับใจต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงข้อ3พี่น้องครับ ฟังเสียงเรียกครับ ฟังเสียงเรียก ฮาเลลูยา ในข้อ8ตอนต้นบอกว่ายังไงครับ และข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตรัสว่า เราจะใช้ผู้ใดไป ผู้ใดจะไปแทนเรา อิสยาห์ได้ยินเสียงเรียกนี้ครับพี่น้องครับ และเราได้ยินเสียงเรียกของพระเจ้าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ และเราได้ปฏิบัติตามเสียงเรียกนั้นหรือไม่ นะครับอิสยาห์เองได้รับเสียงเรียกที่มาจากพระเจ้าตัวเราเองผู้ซึ่งเป็นสาวกและก็ผู้ที่เดินติดตามพระเจ้าย่อมได้ยินเสียงเรียกเหล่านั้น เราอย่าขัดขืนและอย่า ปฏิเสธพี่น้องครับเพราะว่านั่นคือเสียงเรียกที่มาจากพระเจ้าถามว่าเราขัดขืนเราปฏิเสธเราสงสัยได้ไหมได้พี่น้องครับ แต่การเรียกนั้นจะผ่านหน้าเราไป เมื่อการเรียกของพระเจ้าถ้ามาถึงชีวิตของเราให้เราโอเคเอเมนไว้ก่อนพี่น้องครับเพราะอะไรครับเมื่อพระเจ้าเรียกเราพระองค์จะทรงรับรอง และพระองค์จะทรง ให้การเดินของเรานั้น เต็มไปด้วยฤทธานุภาพและฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้า บางทีบางครั้งเราเดินไปด้วยความยากลำบากเราอาจจะเดินด้วยความสงสัยก็ได้นะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเคลียร์กับพระเจ้าให้ดีก่อนที่เราจะเดินไป นะครับอธิษฐานกลับใจใหม่และตอบสนองและมีท่าทีต่อเสียงเรียกของพระเจ้า นะครับ ให้ถูกต้องตามหลักการนะครับ แล้วพระเจ้าจะรับรองการก้าวไปของเราครับเนาะ ข้อที่4ครับนอกจากฟังเสียงเรียกข้อที่3นะครับข้อที่4ก็บอกว่าตอบสนองด้วยความเต็มใจ นะครับ นะครับ ตอบสนองด้วยความเต็มใจ เมื่อพระเจ้าเรียกเราแล้วเราต้องตอบสนองด้วยความเต็มใจเป็นไหมครับพี่น้องครับ ตอบสนองด้วยความเต็มใจปรากฏอยู่ในข้อ8ตอนท้ายบอกว่าข้าพระองค์ ข้าพระองค์นี่พระเจ้าข้า ขอทรงใช้ข้าพระองค์ไปเถิด นะครับ ข้าพระองค์นี่แหละ พระองค์เจ้าข้าขอทรงใช้ข้าพระองค์ไปเถิด พี่น้องครับ เราต้องปรับเปลี่ยนท่าทีของเรา นะครับ เหมือนกับอิสยาห์จะต้องปรับใจใหม่และปรับเปลี่ยนท่าทีของตัวเราเอง อิสยาห์อาจจะอยู่ท่ามกลาง ทรัพย์สินเงินทองท่ามกลาง ผู้คนเชยชมท่ามกลาง สาวกต่างๆมากมาย แต่อิสยาห์ยอมทิ้งสิ่งเหล่านั้นและบอกกับพระเจ้าว่าขอให้ใช้อิสยาห์ไปเถิดไปที่ไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้เอเมนไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นให้เรา เดินไปบอก กับพี่เลี้ยงกับผู้นำกับ ใครก็ได้นะครับท่านจะมองชีวิตของเราและท่านจะ ดูว่า เราสามารถทำอะไรได้ในคริสตจักรของพระเจ้าและให้เราเดินตรงไปและทำอย่างนั้นพี่น้องครับ ถ้าผู้นำบอกผิดเราก็ไม่ได้เสียอะไรนี่พี่น้องครับเราเชื่อฟังและเราทำตามถ้าท่านบอกผิดท่านก็รับผิดชอบของท่านไปนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่ากว่าที่ผู้นำจะบอกให้ท่านทำอะไร1 2 3 4เนี่ยท่านต้องไปอธิษฐานต่อพระเจ้าก่อน พี่น้องครับถ้า สมาชิก CVC ตอบสนองการทรงเรียกเหมือนอิสยาห์ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าไม่เกิน2 ปี70 กว่าจังหวัดทุกตำบลทุกจังหวัดทุกอำเภอ สามารถที่จะทะลุทะลวงได้อย่างแน่นอนเราไม่ต้องมีปี 2030 กันอีกต่อไปพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย การทรงเรียกของพระเจ้า สำคัญ และการถวายตัวของตัวเราเองรวมไปถึงท่าทีที่เราจะถวายตัวต่อพระเจ้านั้นก็สำคัญเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับพี่น้องครับ ข้อ4ครับ ไม่ใช่ข้อ4เนาะ ข้อ5ครับ ข้อ5ไม่กลัวต่อแรงเสียดทาน ไม่กลัวต่อแรงเสียดทาน มีผู้เผยพระวจนะอยู่ท่านหนึ่งในพระวจนะคำของพระเจ้าก็คือเอลียาพี่น้อง ปรากฏอยู่ใน พงกษัตริย์ บทที่19ข้อ14ข้าพเจ้าขออนุญาตเล่าเรื่องเอลียาให้ฟังนิดหนึ่งเวลายังเหลือประมาณ 2-3 นาที นะครับเอลียานั้นถือได้ว่าเป็นผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าเจิม และตอนนั้น ในยุคของกษัตริย์อาหับ เอลียาได้ทำการอัศจรรย์ ที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งก็คือว่า ให้ไฟของพระเจ้าลงมาเผาแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยน้ำน้ำชื้นแฉะน้ำเจิ่งน้ำ ฉ่ำอ่ะพี่น้องครับ แล้วเอลียาสามารถทำได้ท่ามกลางผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลเป็นร้อยๆคน แล้วหลังจากที่พระเจ้ากระทำการสำแดงให้ เอลียาและผู้คนที่อยู่ที่นั่นที่เป็น สาวกของพระบาอัลนั้นได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยการเทไฟของพระเจ้าลงมาและเผาแท่นบูชาที่ฉ่ำไปด้วยน้ำนั้น ทำให้เอลียานะครับสามารถที่จะชนะผู้เผยพระวจนะ ของบาอัล แล้วเอลียาก็อธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ให้ไฟของพระเจ้าลงมาแผดเผาผู้เผยพระวจนะ ของ พระบาอัลเป็นร้อยๆคนตอนนั้น ให้ ตายเสียสิ้น แล้วพระเจ้าก็กระทำการที่เอลียาได้อธิษฐานทูลขอแล้วหลังจากนั้นกษัตริย์อาหับก็ไปบอกกับเยเซเบลนะครับซึ่งเป็นพระมเหสีของอาหับ ในอิสราเอลอาณาจักรตอนเหนือใช่ไหมครับตอนเหนือแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เยเซเบล ทราบข่าวซึ่งเป็นราชินีผู้ที่ทรงอำนาจในตอนนั้นเนี่ย นะครับก็เกิดตามล่าเอลียา แล้วเอลียาเนี่ยกลัวพี่น้องครับ ทั้งที่กระทำการอัศจรรย์ <laughs> ต่อหน้าต่อตาของตัวเองและต่อหน้าต่อตาของผู้คนต่างๆมากมาย เอลียาก็หนีครับในพระวจนะคำของพระเจ้า ในพงศ์กษัตริย์บทที่19บอกว่าท่านหนีด้วยกำลังของท่านเอง วิ่งครับหนีด้วยกำลังของตัวท่านเองพระเจ้าไม่ได้พา เอลียาหนีครับ แต่ท่านหนีด้วยตัวของท่านเอง หนีไปอยู่ในถ้ำในอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วพระเจ้าก็ถามอิสยาห์ตั้งสองหน นะครับว่าทำอะไรอยู่อิสยาห์ก็แก้ตัวไป นะครับว่า ทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับข้าพระองค์หวงแหนแทนพระเยโฮวาห์พระเจ้าจอมทัพยิ่งนักเพราะว่าประชากรอิสราเอลได้ทอดทิ้งพระสัญญาของพระองค์ ได้พังแท่นบูชาของพระองค์เสียและประหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์เสียด้วยดาบและข้าพระองค์ เหลือเพียงแต่ผู้เดียวที่เหลืออยู่และเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ เอลียาก็เลยหนีครับเอลียาเกิดความกลัวในขณะที่รับใช้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับ การเจิม หมดไปจากชีวิตของเอลียา การเจิมหมดไปจากชีวิตของเอลียา พระเจ้าบอกเอลียาว่าไปเถิดจงกลับไปตามทางของเจ้าถึงถิ่นทุรกันดารดามัสกัส และเมื่อเจ้าไปถึงแล้วเจ้าจงเจิม ฮาซาเอลให้เป็นกษัตริย์ปกครองซีเรีย และเยฮูบุตรนิมซีนั้นจงเจิมให้เป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอล นี่คือภารกิจสุดท้ายที่พระเจ้าใช้เอลียา และอีกภารกิจหนึ่งนะครับที่ต่อจากข้อ15ที่ข้าพเจ้าได้อ่านไปปรากฏอยู่ในข้อ16บอกว่า ปรากฏอยู่ในข้อ17นะครับข้อ17บอกว่า ไม่ใช่ข้อ17ครับข้อ16ตอนท้ายครับบอกว่าและเอลีชาบุตรซาฟัต บุตรชาฟัตชาวอาเบลเมโลเมโฮอา เมโฮลาจงเจิมให้เป็นผู้เผยพระวจนะแทนเจ้าเห็นไหมครับ พี่น้องครับ เอลียา รับใช้พระเจ้าด้วยความกลัวต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ พระเจ้าก็เลยเจิม เอลีชาให้เขาไปเจิมเอลีชาแล้วปลดเขาออกจากการเป็น ผู้เผยพระวจนะแต่ก็ไม่ได้ปลดแบบ ให้เอลียานั้น เขาเรียกอะไรครับเอลียานั้น จะต้องหมองเศร้า <laughs> ในสิ่งต่างๆไม่ใช่นะครับ หลังจากที่ เอลียากับเอลีชาดำเนินชีวิต สักพักหนึ่งเนี่ยพระเจ้าก็รับเอลียาขึ้นสู่สวรรค์ต่อหน้าต่อตาเอลีชาและผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะรับใช้พระเจ้า เราอย่ากลัวพี่น้องครับถ้าเราปรารถนาอยากจะรักษาการเจิมของพระเจ้าตลอดไป ให้เราไปในพระนามของพระเจ้าแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่ามกลางชีวิตของเราก็แล้วแต่ เอเมนไหมครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะหนุนใจ นะครับ สาวกของพระเยซูรวมไปถึงสาวกของพระเจ้า นะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ก็หนุนใจเราในการสร้างสาวกใช่ไหมครับและในการออกไปทำภารกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เรากลัวในสิ่งต่างๆที่เราจะได้กระทำแม้ว่าวันนี้เราจะอยู่ในภาพไหนก็แล้วแต่ คนทำงานคนตัดผมร้านเสริมสวยพนักงานบริษัทชาวนาเกษตรกรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับแค่เราทำในส่วนของเราอย่างดีที่สุดและในขณะเดียวกันอีก part หนึ่งของชีวิตของเราชีวิตฝ่ายวิญญาณในโลกนี้ให้เรา รับการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้าและตอบสนองการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้าด้วยหัวใจที่ชื่นชมยินดีไม่ขลาดกลัวเอเมนไหมครับวันนี้ให้เราถวายตัวและรับการเจิมต่อพระเจ้าอยู่ตลอดไปเอเมนไหมครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ วันใหม่วันนี้ที่ทำให้เรารู้ว่าการถวายตัวนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงมองหา คนของพระองค์ วันนี้อย่าให้ ที่นั่งในคริสตจักร อุ่นๆหรือว่าเย็นๆพระองค์เจ้าค่ะแต่ให้ที่นั่งในคริสตจักรนั้นเต็มไปด้วยการร้อนรนที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานการดีให้กับเราใส่ภาระใจหนุนใจเราหนุนกำลังเราในการลุกขึ้นปรนนิบัติและรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานการดีให้กับเราทั้งหลายที่เรานั้นจะมี แผนงานและแผนการของพระเจ้าคิดหมายเอาไว้ในใจและขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คำปรึกษาจากผู้นำนั้นเป็นอีกหนึ่งคำปรึกษาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอีกหนึ่งคำปรึกษาที่ท้าทายเราทั้งหลายให้ปฏิบัติและรับใช้พระองค์ให้อาณาจักรของพระเจ้า ขยายออกไปโดยที่ว่าตัวข้าพระองค์ทั้งหลายมีส่วนร่วมในอาณาจักรนั้นพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ